สวัสดีครับ พบกับผม Phatthara My Game นะครับ กับเกมเดิมครับผม Call of Duty 4 ครับ Modern Warfare นะฮะเอง จาก part ที่แล้วนะครับ ก็ ไปพักทำธุระส่วนตัวมาเรียบร้อย ก็กลับมา ต่อกันเลยนะครับผม ก็เมื่อกี้เราไปเรือกันนะครับ เรือ วางระเบิดเรือ อันนี้เรามา ภาษานี้มันคือภาษาอะไรอ่ะ <laughs> แล้วมันกดสคริปต์ไม่ได้นะครับเนี่ยมัน อย่างนี้มันมีโอกาสติดลิขสิทธิ์สูงเลยนะเนี่ย เอาท้ายปืนมาตันหน้าผมอีก ตัวละครที่ เราโดนตันนี่ผมไม่แน่ใจว่าเราเป็น นิโคลายหรือเปล่านะครับ คนขับฮอนั่นเอง มันกด cutscene อะไรไม่ได้นะครับ มันเป็นฉากที่จะต้อง ดำเนินไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมีไล่ๆคนเนี้ย คนเสื้อฟ้าเนี่ยครับ ลายๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องมีการไล่มันอีกในด่านไหนไม่แน่ใจ หลังๆไปอะครับ เนี่ยนะครับ แค่ตรงนี้อย่างเดียวนี่ก็ไฟล์นี่เป็นกิกเลยนะครับเนี่ย คลิปมีขนาดของไฟล์สูงครับผม ไม่รู้ว่า เกมเมอร์ท่านอื่นๆเวลาเขาอัดคลิปเนี่ยเขามีขนาดไฟล์ที่เยอะเหมือนกับ ของผมหรือเปล่านะ แต่ จะมีพี่คนนึงครับที่เขา เป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำเกมอ่ะ เขาอ่ะบอกว่าเขาอัดคลิป1ชั่วโมงเนี่ยประมาณ1ชั่วโมงเนี่ย ซัดไปเกือบ100กิกเลยนะครับ โอ้โห เยอะมาก เป็น อะไรที่เยอะมากๆนะครับ ยิ่งตัวเกมมีความละเอียดสูงนะครับ ขนาดโต แล้วก็ตัว frame rate ของเกมเนี่ยอยู่ที่ 60 frame rate ตลอดเวลาเนี่ย มันจะมีโอกาสที่จะไฟล์โตมาก ทำอะไรไม่ได้นะครับ ผมก็ดูอย่างเดียวเหมือนกัน สำหรับเกมนะครับ เกมนี้ผมจะกลัวที่สุดก็คือกลัวหมานะครับ เพราะว่าเวลาหมามันกระโดดกัดนี่กดไม่ค่อยทันนะครับ แล้วก็ตายทุกทีนะครับ เป็นภาษา รัสเซีย หรือว่า อะไรไม่แน่ใจนะครับ ใช้ AK กันทุกคนเลย ปืนยอดฮิตนะครับของรัสเซีย เขาเหมือนกับใช้เรามาเป็น เหยื่อล่อนะครับ เอาไว้ ล่อเป้าให้พวกเรามาช่วยแล้วก็ถล่มเรายับอะไรประมาณนี้ ฉากนี้เหมือนเขาจะฆ่าเราแต่จริงๆเขาไม่ได้ฆ่านะที่ผมคิดอะ ตัวละครเราน่าจะเป็น ตัวนิโคลานี่แหละ ไม่แน่ใจนะครับ หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้นะครับ เพราะฉากนี้จะยิงเขาจะยิงเราฉากเนี้ย ไม่รู้ใช่หรือเปล่า หรือเป็นทหารคนอื่น ก็ไม่รู้ได้เหมือนกัน เนี่ยตั้งกล้องถ่ายไว้ นะก็เดินมายิงเรา คงยิงจริงนะครับ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าตัวละครที่ถูกยิงเนี่ยเป็นใครนะ ผมไม่ได้ไปสืบเหมือนกันว่าเป็นใคร
Captain Price, Al-Assad just executed President Al-Falani on national television.
The Americans have plans for Al-Assad, and it's too late to do anything for Al-Falani.
Execute
But in less than 3 hours, codenamed Nikolai will be executed in Russia.
Nikolai, sir.
Nikolai is our informant in the explanation.
เนี่ยพูดถึงนิโคลายนะครับ
The Loyalists are expecting us half a click to the north. Move out.
มากับแก๊สนะครับผม
Loyalist, Good Russian, but a bad Russian.
แก๊สนี่เขาเอาไว้หุงข้าวป่ะครับ เอาไม่ใช่นะครับ
Curious
คนละเกมนะครับ
Yeah.
คนละเรื่องกันเลย
Me
นี่เรามีปืน sniper ด้วยนะครับ นี่ M21 นะครับ suppressor นั่นเอง ต้องยิงตัวหลังก่อนไหม
Got it.
จริงๆเราต้องมาใกล้ๆเขาแล้วเขาจะยิงพร้อมๆกับเรานะครับ <laughs> อันนี้ผมยิงตัดหน้าเหมือนกัน ปืนสกอร์เปียน ปืนแมงป่องเหรอ
Good work. There should be a few more guard posts up ahead.
ได้
Come
เอาได้โน้ตบุ๊กอีกแล้ว
President.
ชอบปืนนี้มากเลยครับ เนี่ย MC เนี่ย ตอนนั้นนี่ผมมันมีปืน BB กันใช่ไหมครับ เราฮิตมากๆ ก็ซื้อปืนนี้มาตั้งโชว์ไว้ที่บ้านนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ ขายซื้อกระจงกระจอยหมดแล้วครับผม
So, plant some claymores in front of the door, then get their attention.
Good night.
ข้างในมีอีกตัวหนึ่งไม่แน่ใจ
He's down. Enemy down.
จริงๆเราต้องใช้ sniper ยิงจากระยะไกลหรืออะไรสักอย่าง มันจะมีฉาก มันจะมีมุมที่สวยครับ <coughs> มันจะมีมุมสวยครับผม ถ้าเราแบบเล่นดีๆนะครับ เล่นถูกฉาก
Gaz, you smell that?
Yeah,
แก๊ส
camera up.
เพื่อนเราชื่อแก๊สถูกแล้ว ผมอ่านแก๊สถูกแล้ว คนนี้ชื่ออะไรอ่ะ
Welcome to the new Russia, Captain.
กามารอบ กามารบ กามารอบ อะไรประมาณนี้
What's the target, Kamarov? We've got an informant to recover.
กามารบ
The M21 is on the other side of the hill.
<laughs> อ่านกามา รบ มันสระโอเนาะอ๋อ ไอ
Rockets have killed hundreds of civilians in the valley.
ตัวโอนี่น่าจะสระโอ
Not so fast. Remember Beirut? You're with us.
Guess I owe you one.
Bloody right you do.
ไปพร้อมๆกับเขานะครับ จริงๆเราก็ไปก่อนได้แหละ แต่ว่ามัน ดูไม่ค่อยสวย
This way. There's a good spot where your sniper can cover my man.
ใช้ sniper
Sniper team in position. Gaz, cover the left flank.
Roger, covering left flank.
โอเค กดชิปเพื่อให้เป้านิ่งนะ ครับผม
So take out the machine gunners in the window so Kamarov's men can storm the building.
พวกของเราเข้าไปแล้ว
You didn't say there'd be helicopters, Kamarov.
I didn't Say there wouldn't be any either. We need to protect my men from those helicopter troops. This way.
อ้าว
Make it quick, Kamarov.
Enemy contact north.
I want that informant.
You have nothing to worry about.
ให้เราตาม ไป
We'll take out BM-21s and carve a path straight to your
this way ทางนี้อะไรประมาณนี้
Status?
ผมก็ จริงๆไม่ได้พูดให้กับ <laughs> คุณผู้ชมดูนะครับ พูดให้ตัวเองฟังนั่นแหละ จะได้จำตัวภาษาอังกฤษไปด้วย
We should just beat it out of him, sir.
So we've got company.
Not yet.
Helicopter troops closing in fast.
Target neutralized.
โอ้โห ยิงไม่ถูกเลย เดี๋ยวเพื่อนบัง อยู่ตรงไหนมองไม่เห็นเลย
Frag out.
เขาบอกให้ใช้
Contacts northwest.
5 คืออะไร อ๋อ M อันนี้ครับ M203 ยิงเลย ชอบมากครับ อันนี้โกงมากครับ เป็นปืนที่โคตรโกง ไม่ตาย
Captain Price! My men have run into heavy resistance! Help me support them from the cliffs!
What about our informant? He's running out of time.
เขาช่วยยิงให้เรานะครับ
Help us!
ระหว่างที่เรา คุมกันข้างล่าง
Further my men can get into this village, the closer we will be to securing your informant.
นอนยิงผมมองแทบไม่เห็นเลย มองไม่เห็นตัวนี้ ยิงไปเรื่อยๆ
Now we are making progress. Follow me to the power station.
ไปนู่นกันแล้ว
Look, final assault is already done. With a little bit more of your sniper support, We are sure to be victorious. Captain Price.
Enough sniping. Where is the informant? Where is he?
เขาด่ากันครับผม
House of the northeast end of the village. Well, that wasn't so hard, was it?
เขาไม่พอใจกันอะ
Go and sit in the corner. So, guys, we've got to reach that
เหมือน กัปตันไพเหมือนคนนั้นพูดว่าเอ้ยยังไงมี sniper คอยคุ้มกัน ทำไมไม่บอกว่ามีอะไรประมาณนี้มั้งครับ ฉากโรยตัวนี่หล่อมาก โอ้โหยิง RPG เลย อุ้ยให้ยิงผม
Man down.
คุณยิงผมทำไมครับ จะพยายามพูดเพราะๆนะครับผม เพราะว่า อาจจะมีปัญหากับ โอ้โห นอนเนียนเลย มองไม่เห็นเลยนะครับ ข้างเรานี่ยิง RPG ถล่มอย่างนับไม่ถ้วนเลยครับ จริงๆเขาให้เราบุกนะครับ เราถือปืน M ไปบุกก็ได้อะ ตัวกัปตันไพเองยังไม่มาเลย ใครยิงใครยิง เห็นนะ โอ้ยคันเดียวกัน
Target down.
โอ้โห เต็มหน้าเลย ต้องไปแบบกัปตันไพนี่นะครับ ค่อยๆไป
Cover me. Enemy contact southeast of us. Target neutralized.
เฮ้ยคันเดียวกัน เฮ้ยโทษ <laughs> ไม่เห็น
Let's move. He may still be alive.
ตายไปแล้ว
Guys, go round to the back and cut the power. So, get ready.
โอเค เขาบอกให้เราไปจัดการกับ power นะครับ อยู่ไหนอะอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
So, regroup with Captain Price. You can storm the building while I cut the power. Go!
Guys, do it. All right, I've cut the power. Go.
เฮ้ย ผมไปถึง power แล้วเมื่อกี้ อ๋อ คนละทางกันเหรอ เฮ้ย อยู่ไหนวะ power หืม อ๋อ เขาเปิดแล้ว ลืม
These night vision goggles make it too easy.
อ๋อ ผมปรับสว่างเกินไปมั้ง มันก็เลย ผมปรับสว่างไปไง จริงๆผมเห็นนั่นแหละ จริงมันต้องปรับไม่สว่างมาก มันก็จะดูแบบมืดๆหน่อย ผมปรับตัวเกมสว่างไว้ เพราะผม <laughs> มองไม่ค่อยเห็น
Are you all right? Can you walk?
Yes, I can still fight. Thank you for getting me out of here.
Big Bird, this is Bravo 6. We have the package. Meet us at
ตัวนิโคลายเองนี่เหมือนกับ
Over.
เป็นเพื่อนสนิทของตัวกัปตันไพเลยหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจ
Let's go.
แต่ตัวนิโคลายเนี่ยเป็นคนขับเครื่องบินนะครับ ผมรู้แค่นั้นเอง เขาขับเครื่องบินเก่งมากๆ ก็วิ่งไปที่ฮอนั่นเอง ฮอมารับจบภารกิจนั่นเองครับ นั่นเราก็ทำแบบในคลิป นั่งรอ แหม เป็นทหารเลย จริงๆเขาให้เราขึ้นไปแล้วล่ะ
No, their invasion begins in a few hours. Why?
โดนซ้อมจนตาเขียวเลย <laughs> จบภารกิจอีกแล้ว เดี๋ยวเราตัด part ไว้ตรงนี้ก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาจะเจอกับ ด่านเนี้ย เราก็มาเจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ